嗨，同学们好，我是ชู光明老师。วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ เนื้อหาในรายวิชาในวันนี้เราจะเรียนอะไรกันนั้นนะครับ เราไปเรียนกันได้เลยครับผม สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับในรายวิชา ไวยากรณ์ภาษาจีนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เป็นภาคต่อกัน วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของ指示代词的指示代词อ่ะ指示指示代词指示代词หมายถึงอะไร指示代词หมายถึงสรรพนามบ่งชี้สรรพนามบ่งชี้ มันคืออะไร อยากรู้ไหมถ้าอยากรู้ไปกันต่อเลย อ่ะคราวนี้เรามาดูความหมายกันว่าจื่อชื่อใต้สือหมายถึงอะไรนะครับจื่อชื่อใต้สือหมายถึงอะไร อ่ะจื่อ ชื่อ ใต้สือหมายถึงอะไรเรามาดูทีละตัวเขาให้คำว่าจื่อชื่อเนี้ย จื่อชื่อเนี้ย เป็นภาษาไทยก็คือชี้ หรือบ่งชี้ความหมายของจื่อชื่อเพราะฉะนั้นจื่อชื่อใต้สือมารวมกับใต้สือเนี่ยคือสรรพนามใช่ไหมใต้สือที่เราเรียนกันอยู่แล้วคือสรรพนาม มารวมกับจื่อชื่อจื่อชื่อใต้สือก็หมายถึง สรรพนาม อะไรลูก บ่ง ชี้ซึ่งสรรพนามบ่งชี้แบ่งเป็น3ส่วนดังนี้สรรพนามบ่งชี้แบ่งเป็น3ส่วน มี 1สรรพนามบ่งชี้ระยะใกล้ ระยะไกลบ่งชี้ระยะใกล้ในเมื่อมีใกล้แล้วก็จะต้องมีสรรพนามบ่งชี้ ระยะ ไกล ในเมื่อมีไกลแล้วตัวที่3มีใกล้มีไกลแล้วก็จะต้องมีบ่งชี้อื่นๆบ่งชี้อื่นๆอีก อ่ะซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนระยะใกล้และก็ระยะไกลกันก่อน มาเรามาเริ่มกันที่สรรพนามบ่งชี้ระยะใกล้ก่อน เรามาดูคำศัพท์ระยะใกล้ บ่งชี้ระยะใกล้ก็คือการบอกที่มันอยู่ใกล้ๆ อะไรที่มันบอกใกล้ที่เราใช้สรรพนามตัวเนี้ยที่บอกว่ามันอยู่ใกล้มีอะไรบ้างในภาษาจีนตัวแรกเลย คุ้นหน้าคุ้นตา ตัวนี้เจอแปลว่า นี่ นี้ เจอเปียน เจอเปียนหมายถึงอะไร ทางนี้ เจอ ตัวนี้ออกอย่างนี้นะจ๊ะ เจอไม่ใช่เจอเออ เจอให้งอลิ้นเลยเจอเจอแปลว่า ตรงนี้ เจหลี่ เจหลี่แปลว่าอะไร ที่นี่เจหลี่แปลว่าที่นี่มันบอกใกล้ใช่ไหมอยู่ใกล้ๆทั้งหมดอันเนี้ย เจอย่าง เจอย่าง คืออะไร อย่างนี้ ต่อมาเจอเมอ เจอเมอ เจอเมอแปลว่าอะไร ขนาด นี้ คราวนี้คำนี้ เจอหุย เจอหุยเจอหุย หุยตัวนี้ไม่ใช่หุยเออนะจ๊ะงอลิ้นเลยหุย หุย ไม่ใช่หุยเออนะเจอหุยเจอหุยแปลว่า ตอน นี้คำนี้นะออกแรกๆกับลิ้นจะแข็งนิดนึงนะ ไม่ต้องอายออกไปเถอะเจอหุยเดี๋ยวก็ได้เองต่อมาเจอมือย่างเจอมือย่างแปลว่าอะไรครับ แบบ นี้ นี่แหละนี่คือคำศัพท์ที่บ่งบอกสรรพนามระยะใกล้ทั้งหมดนะครับระยะใกล้ทั้งหมดมาก็เราซื้อตู้อีเปลี่ยนอ่านตามเราซื้อหนึ่งครั้งนะครับ เจอ เจอ เจอเปียนเจอเปียน เจอ เจอ 这里这里这样这样这么这么这会这会这么样这么样ไปกันต่อ ในเมื่อเราเรียนใกล้แล้วใช่ไหม เรียนใกล้แล้วคราวนี้เรามาดูบ่งชี้ไกลที่มันบอกระยะที่มันไกลมีอะไรบ้างคำแรกเรามาดูกันเลย มีเจอก็ต้องมีหน้า หน้าแปลว่า นั่น หรือนั้น หน้าเปียน ซ้ำเดิมมาเนี่ยหน้าเปียนหน้าเปียนเมื่อกี้เจอเปียนคือทางนี้ใช่ไหมหน้าเปียนก็คืออะไร ทางนั้น หน้า หน้า ไม่ใช่หน้าเออนะจ๊ะ หน้างอลิ้นเลยหน้าแปลว่าตรงนั้น หน้าหลี หน้าหลี หน้าหลีแปลว่าอะไร ที่นั่น หน้าย่างหน้าย่าง หน้าย่างแปลว่า อย่างนั้น อย่างนั้นนะครับต่อไปหน้าเมอ หน้าเมอ หน้าเมอแปลว่าอะไร ขนาดนั้น อุ้ยหน้าเมอ ขนาดนั้น หน้าหุย หน้าหุยหุยตัวเดียวกันเลยนะหุย บวกเรียบร้อยแล้วนะหน้าหุยหน้าหุยหมายถึง ตอนนั้น กับอะไรหน้าเมอย่างหน้าเมอย่างแปลว่าอะไร แบบนั้น แบบนั้น อ่ะ ก็เราซื้อโต อ่านตามเราซื้อนะครับผม หน้า หน้า หน้าเปียน หน้าเปียน หน้า หน้า หน้าหลีหน้าหลี หน้าย่าง หน้าย่าง หน้าเมอ หน้าเมอ หน้าหุย หน้าหุย หน้าเมอย่าง หน้าเมอย่าง อ่ะเราได้คำศัพท์ระยะใกล้ระยะไกลแล้วเนาะ ต่อไปเราจะไปเจอคำศัพท์ที่บ่งบอกสรรพนามบ่งชี้อื่น มีอยู่แค่4ตัว สรรพนามบ่งชี้อื่นๆมีอยู่4ตัวมีอะไรบ้างคำแรก เหมย อันนี้คือตัวอย่างนะตัวอย่างนะไม่ใช่ว่ามีแค่4อันนี้คือตัวอย่างเหมยเหมยแปลว่าทุก ต่อมา เก้อ เก้อคืออะไรแต่ละ ต่อมาคำนี้อ่านว่าอะไร โหม โหม โหมแปลว่าอะไรบาง ต่อไป ลิง ลิง ลิงแปลว่า อื่น อ่ะ ก็เราซื้อตู อีเปียนอ่านตามเราซื้อ นะครับเหมย เหมย เก้อ เก้อ โหม โหม ลิง ลิงโอเคครับข้อนี้ครับเราก็จะไปดูกันต่อว่า โครงสร้างมันเป็นอย่างไรนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างนะครับหลักการใช้ที่เราจะรู้เนี่ยแหละคือโครงสร้างของสรรพนามบ่งชี้โครงสร้างของสรรพนามบ่งชี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง สรรพนามบ่งชี้เนาะมันเป็นสรรพนามบ่งชี้มันจะต้องเป็นสรรพนามบ่งชี้อยู่แล้ว1ต่อมาตรงนี้เราซื้อขอรวมเป็น2โซน2เพราะอะไรเครื่องหมายนี้บอกแล้วเครื่องหมายนี้หมายถึง มีหรือ ไม่มี ก็ได้ มีหรือไม่มีก็ได้ ใช่ไหมมาสรรพนามบ่งชี้จะมีจำนวนก็ได้ไม่มีก็ได้ จะมีลักษณะนามก็ได้ไม่มีลักษณะนามก็ได้จะมีสิ่งที่ถูกบ่งชี้ก็ได้หรือไม่มีก็ได้หรือมันจะมี1 2 1 2 3 1 2 3 4อย่างนี้ก็ได้เข้าใจไหมเดี๋ยวงงใช่ไหมล่ะ1 2 3 4เอาอย่างนี้แบ่งได้2ชั้นชั้น1คือ1กับ2เลยหรือ ชั้นที่2 1 2 1 3 1 4หรือ1 2 3 1 2 3 4อย่างนี้ก็ได้นะ มาดูตัวอย่าง ก่อนไปตัวอย่างเรามาดูข้อแตกต่างนะครับ ของสรรพนาม บ่งชี้เนี่ยระหว่างไทยกับจีน นะในโครงสร้างของไทยกับของจีนเรามาดู จำไว้หลักการจำง่ายๆนะครับข้อแตกต่างของสรรพนามบ่งชี้ของจีน หน้าเราซื้อเขียนหน้านะหน้าหมายถึงอะไรอยู่ข้างหน้านะครับไว้ด้านหน้าเนาะไว้ด้านหน้าไทยหลัง จีนหน้าไทยหลังพูดตามจีนหน้าไทยหลัง ก็คือการวาง นะครับการวางของสรรพนามภาษาจีนไว้ข้างหน้าภาษาไทยไว้ข้างหลังจำง่ายๆก็คือจีนหน้าไทยหลังพูดอีกครั้งครับ จีนหน้าไทยหลัง เมื่อกี้เรารู้ในโครงสร้างแล้วเราซื้อก็เอาโครงสร้างเนี่ยมาไว้โซนนี้บรึ้ง สวยงาม ไม่ตรงด้วยนะครับ ลบไปก่อน เราซื้อได้ขึ้นมาแล้ว ในโครงสร้างด้านบนนี้แหละนะครับคราวนี้เรามาดูตัวอย่างประโยค ปรับ这两本书这两本书是我的那个人是我姐姐ประโยคนี้บอกเราซื้อก่อน บอกเราซื้อก่อน ว่า อันไหนคือ สรรพนามบ่งชี้สรรพนามบ่งชี้ก็คืออะไร สรรพนามบ่งชี้คือเจอ เลขหนึ่ง 1 2 3 4อ่ะเราซื้อแบ่งเล็กอย่างนี้นะเพื่อจะใส่สัญลักษณ์เรียงเรียงคืออะไรครับ2ใช่ไหมก็คือจำนวนอยู่ในโซน2ลักษณะนาม เปิง สิ่งที่ถูกบ่งชี้ สู่4 สองเล่มนี้หนังสือสอง หนังสือสองเล่มนี้ซื่อวอเตอร์เป็นของฉัน หนังสือสองเล่มนี้เป็นของฉันคือของฉัน หน้าเกอเหรินอะไรคือสรรพนามบ่งชี้ นี่หน้าสรรพนามบ่งชี้เกอเหริน มีจำนวนไหมไม่มี เป็นลักษณะนามเลยใช่ไหมลักษณะนามก็คือ เกอ กับเหรินบ่งชี้ ลักษณะนาม3บ่งชี้4เกอเป็นคำลักษณะนามของคนนะครับ那个人是我姐姐那个人是我姐姐ต่อมานะครับ อ่ะประโยคนี้ อธิบายอีกรอบความหมายคืออะไร หนังสือ สองเล่มนี้ใช่ไหม สองเล่มนี้ เล่มนะครับสองเล่มนี้ หนังสือสอง เล่มนี้ คือของ ฉัน这两本书是我的หนังสือสองเล่มนี้คือของฉัน那个人是我姐姐คนนั้น คนนั้น คือ อะไร พี่ สาว ฉัน มาประโยคถัดมา这里的东西这里的东西很贵那里的东西很便宜便宜便宜แปลว่าถูกคำนี้นะ便宜便宜เนี่ยถูก ราคาถูกอ่ะ 这里สรรพนามบ่งชี้的东西东西东西ก็คือสิ่งที่ถูกบ่งชี้很贵แพงมาก แพงมาก สิ่งของตรงซีคือสิ่งของ สิ่งของมันโดนบ่งชี้อยู่ด้วยบอกว่านี่ใช่ไหม ตรงเนี้ย ที่เนี้ย ที่นี่ ที่เนี่ยของที่เนี่ยทำไมเหินกุ้ยแพงมากหน้าหลี่ที่นั่น ที่นั่น的东西อันนี้คือ1的东西คือ4那里的东西ของที่นั่นอ่ะ很便宜ถูก เห็นไหมมันเป็น1กับ4ซึ่งมันไม่จำเป็นว่าจะต้องมี2มี3มี4มาพร้อมๆกันก็ได้นะครับประโยคนี้เลยหมายถึงอะไร ของที่นี่แพงมาก แพงมาก กับอีกหนึ่งประโยคหน้าหลี ของ ที่นั่น ถูกมาก เห็นไหมง่ายๆใช่ไหมต่อมา你这样做是不对的不对不对แปลว่าไม่ถูก ไม่ถูกต้อง你这样做不对的这样เป็นบ่งชี้ใช่ไหม这样เป็นบ่งชี้จั่วเป็นกริยา是不对的จั่วจั่วนี่จัดเป็นอะไรสิ่งที่ถูกบ่งชี้ไหมสิ่งที่เธอทำใช่ไหมสิ่งที่ทำเนี่ย เธอทำแบบเนี้ยใช่ไหมเธอทำแบบนี้มันไม่ถูก หรือคุณทำแบบนี้มันไม่ถูกประโยคนี้ก็เลยจะแปลว่าเธอ ทำ แบบนี้ ไม่ถูกต้องนะไม่ถูกต้อง เป็นเชิงตำหนิด้วยนะเนี่ยคำนี้ว่าเอ้ยเธอทำผิดนะมันไม่ถูกนะ你这样做是不对的นะครับต่อมา เรามาดูกันบ้าน นะครับกันบ้านเราซื้อให้มาโครงสร้างประโยคแบบนี้เลยให้นักเรียนแต่งประโยคตามโครงสร้างของสรรพนามบ่งชี้5ประโยค 5ประโยคเนาะ น่าจะทำได้เนาะไม่ยากนะครับ
เป็นไงกันบ้างครับกับเนื้อหาที่เราเรียนกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้านักเรียนต้องการดูย้อนหลังนะครับสามารถดูในช่องทาง YouTube นะครับหรือเพจของเราซื้อนั่นเองนะครับการส่งงานต่างๆของเราก็ยังส่งกันเหมือนเดิมที่เดิมเลยครับใน Google Classroom ของเรานะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาสงสัยใดๆสามารถทักมาในแชทในรายวิชาห้องของเรากันได้เลยวันนี้นะครับก็ต้องพอกันแค่นี้ก่อนครั้งต่อไปนั้นเราจะเรียนอะไรนักเรียนอย่าลืมติดตามชมแล้วก็เข้ามาเรียนกันเยอะๆเนาะวันนี้พอแค่นี้ครับ再见。